สวัสดีครับผมอยู่กับผม ZEKOS_channel วันนี้มุมกล้องมาแปลกหน่อย เพราะ นานๆได้ถ่ายที และวันนี้คลิปที่เราจะมาถ่ายนั่นก็คือ Deck Profile ของเจ้านี่เลย Nation Dark State Blues นั่นเอง deck ที่ เน้นการ โจมตีแบบหลาย wave แต่ต้องรอก่อนหนึ่ง turn อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไป รับชมกันเลยนะครับว่า list deck ที่ผมจัดนั้นเป็นยังไง เชิญรับชมได้เลยครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ ride line หลักของสายนี้กันเลยดีกว่า เริ่มด้วยที่เกรดศูนย์นั่นก็คือ เดียบลอส Innocent Mask เทค ไม่มีอะไรมากครับอ่าเมื่อเริ่มหลังจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบเมื่อถูก ride ทับนะครับ อันนี้ แล้วก็เกรดหนึ่ง เดียบลอสแบสตีฟเทคบอกว่าเมื่อลงช่อง van เลือกการ์ดจาก soul ของคุณหนึ่งใบ call การ์ดไปนั้น ลง rear guard แถวหลังของคุณและ soul charge หนึ่ง แล้วก็ skill เมื่ออยู่ rear เมื่ออยู่ในสถานะพลังบุกชื่อใจ unit ได้รับบวกห้าพันนั่นเอง แล้วก็เกรดสอง เกรดสองเดียบลอสแองเกอร์ริชาร์ด เมื่อ unit นี้ลงบนช่อง vanguard นำ rear guard ของคุณหนึ่งใบเข้าสู่ soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็เทคล่างเมื่ออยู่ rear ก็จะเหมือนกับเกรดหนึ่งเลยก็คือ เมื่ออยู่ในสถานะจะได้รับพลังบวก ห้าพัน นั่นเอง แล้วก็ตัวหลักของเราอย่าง เดียบลอส ไวโอเลนซ์ บูท เมื่อเริ่มต้น ride phase ของคุณ คุณจะเข้าสถานะพลังบุกชั่วอึดใจจนจบ turn ก็คือสถานะ Final Rush นั่นเอง ต้องรอก่อนหนึ่ง turn นะครับอ่าถ้า ride ลงมาตั้งแต่ ride สามครั้งแรกเนี่ยจะไม่เข้าสถานะนะครับ ต้องรอผ่าน turn ที่ ride ไปก่อน และเข้า turn ใหม่ถึงจะได้รับสถานะนั่นเองไอเทคสุดเก่งของมันอีก อีกเทคหนึ่งก็คือ เมื่ออยู่ในนี้โจมตี ถ้าคุณอยู่ในสถานะพลังบุกชั่วอึดใจ soul blast ห้า stand rear guard แถวหน้าทั้งหมดของคุณ อ่า ตัวนี้ โอเค ride line หลักของเราก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ไม่ได้ fix เจ็ดศูนย์ตัวเริ่มนะครับ ถ้าใครอยากใส่ตัวเริ่มของบาโลก็ใส่ได้ เพราะมันเป็นฟอยล์เนาะ เพราะตอนนี้ ของบูธที่ออกมายังมีฟอยล์แค่เกรดสามแค่ใบเดียวที่เหลือยังไม่มี โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ deck หลักของเรากันบ้างดีกว่า อ่ะ deck หลักของเราเริ่มกันที่ บลูส์เหมือนเดิม ก็เหตุผลที่ใส่มาก็เอาไว้ Persona Ride เป็นหลัก แล้วก็ text อ่า soul blast ห้าลูกแถวหน้านั่นเองใส่ไว้สามใบ แล้วก็เกรดสามอีกหนึ่งใบที่ใส่มาตัวเก่งเลยก็คือ Up Power Acrobat Marjorie เทคของ Marjorie บอกว่า เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้าคุณอยู่ในสถานะพลังบุกชื่อใจนำ rear guard ของคุณ ใบอื่นหนึ่งใบเข้าสู่ soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ชาร์จหนึ่งใบ และ unit นี้ได้หมื่น อ่าก็คือเวลา มาโจลี่อยู่ช่อง rear guard เนาะ เวลาโจมตี อ่ะเตะไอ้มาโจลี่ตี แล้วก็เตะ rear ใบอื่นหนึ่งใบเข้า soul แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบชาร์จหนึ่งใบ และตัวมันก็ได้หมื่น เป็นการ์ดที่เอาไว้ช่วยเติม soul นั่นเอง แล้วก็ใส่ไว้สี่ใบเลยครับ อันนี้ โอเค งั้นเรามาต่อกันที่เกรดสอง อ่า list ผมไม่ไม่ใส่คอรัสซัสนะครับ ถ้าใครอยากใส่คอรัสซัสก็ใส่ได้ แต่แต่ผมมองว่ามัน มันไม่มีชิวอ่ะ <laughs> อันนี้แล้วแต่คนชอบเลย อ่ะ เกรดสองเกรดสองเดโบลอสบอยอีเดน ตัวนี้ก็เป็นตัวเก่งตัวทำเกมอีกตัวหนึ่งของ deck นี้นะครับ ใส่ไว้สี่ใบเลยเทคของมันก็คือ ถ้าคุณอยู่ในสถานะพลังบุกช่วยใจอยู่ในนี้ได้รับ ห้าพัน แต่ถ้าอยู่ในนี้เคย stand ด้วยความสามารถการ์ดใน turn นี้อยู่ดีได้รับหนึ่ง cri เมื่ออยู่ในนี้โจมตี hit hit อะไรก็ได้นะครับ ขอแค่ hit เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ retire อยู่ในนั้นจ่าย cost คือ counter blast หนึ่ง อ่าไม่ต้องอยู่ในสถานะก็ hit hit ก็ยิงได้เหมือนกันอันนี้ แล้วก็เทคบน ถ้าถูก stand ด้วยความสามารถอ่าถ้าเล่นพรีเมียมแล้วโดน stand ด้วย stand trigger ก็ใช้ได้ boost soul blast ห้าอ่าอีเดนลุกอีเดนก็ได้คีเลยนะครับ อันนี้ ใส่ไปสี่ใบ ใบเกรดสองอีกใบ ใส่เป็น Steam Gunner Body อ่าเป็นตัวจาก เอส ดี อ่าเมื่อเข้าสู่ช่อง Guardian ของคุณ counter blast หนึ่งอยู่ในนี้ได้รับ shield บวกห้าพันอ่าเข้าจาก บนมือหรือ rear guard ก็ได้นะครับ อันนี้ อ่าถ้าเรา guard จากมือ counter blast หนึ่งก็ได้หมื่นเหมือนกัน ถ้าเรา intercept counter blast หนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ มันไม่ได้ fix นะครับว่าต้องเข้าจากที่ไหน สมมุติถ้าในอนาคตมีการ์ดเปิด top call จาก หัวกองแล้วมาการ์ดคล้ายๆ Quintet Wall อย่างเงี้ยอุ้ยเก่าไปไหม Quintet Wall ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ใส่ไว้สามใบ แล้วก็อีกใบหนึ่ง ราคาค่อนข้างแรงหน่อย ถ้าเพื่อนๆไม่มีอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ อาจจะไปใส่ตัวอย่างริชาร์ดเพิ่มเข้ามาเพื่อ เพื่อมาเป็นตัวทดแทนก็ได้อันนี้อันนี้ที่ผมใส่มาก็คือ Diabolos Boy Jared เทคของมันบอกว่า Active one per turn Counter Blast Soul Blast หนึ่ง เลือก unit ของคุณหนึ่งใบที่ติดชื่อ Diabolos Diabolos ก็คือนี่นะฮะ Diabolos Diabolos แล้วก็นี่เดียโบลอส เออโฟกัสอ่าใช่เดียโบลอสนี่ ก็คือแจกหนึ่งหมื่นให้ตัวที่ติดชื่อเดียโบลอสจนจบ turn และเทคล่างมันบอกว่าเมื่ออยู่ในนี้โจมตีถ้าคุณอยู่ในสถานะ พลังบุกชื่อใจคู่แข่งไม่สามารถ intercept ได้นั่นเองอ่าตัวเนี้ยที่ผมใส่มาก็คือเอามาแก้ในกรณีอย่าง เราไม่ได้ Persona Ride ก็คือมี van ตัวเดียว pure ๆ turn นี้เราไม่ได้เพอตัวเนี้ยก็จะมาช่วยปัดพลังให้ rear guard ได้ เดี๋ยวไว้ไปดูสาธิตการ การเล่นและการ combo แล้วกันนะครับ ว่าที่ผมใส่มามันเป็นยังไง โอเค อันนี้ใส่ไปสองใบ แล้วก็มาเริ่มด้วยกันที่เกรดหนึ่ง เกรดหนึ่งก็ใส่เป็น พี จี ไม่ทิ้งมือสี่ใบ เทค พี จี ไม่ทิ้งมือ ก็เหมือน พี จี ทั่วไป แต่มันจะมีความพิเศษกว่าตรงที่สมมุติถ้าเราถือ ถ้าเรามีมือสองใบ ถือประมาณนี้ เราจะใช้ พี จี อย่างนี้ยังไง ก็คือใช้ได้เลย โดยไม่ต้องทิ้งมือ แต่ถ้าเป็น พี จี ปกติ เราต้องเสียสองใบเพื่อทิ้งเป็นค่าคอร์สแต่ พี จี เนี่ย ถ้าเรามีมือสองใบ ถ้าเราถืออย่างนี้ ก็คือไม่ต้องทิ้งมือ ก็ใช้ใบนี้ได้เลย ก็จะป้องกันโจมตีจาก unit นั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โอเค ใส่ไว้สี่ใบ มากันที่เกณฑ์หนึ่งตัวต่อไปก็คือใส่เป็น Steam Battler กุนกุนูลาม โอ้ชื่ออ่านยากแท้เรียกกุ้งแล้วกันเนาะ <laughs> อ่ะ ตัวนี้ อ่าเมื่อมันบอกว่าเมื่อลงบนช่อง rear guard soul charge หนึ่งแล้วก็ text act one per turn soul blast สามจั่วการ์ดหนึ่งใบ เทคล่าไม่ค่อยได้ใช้หรอกจะใช้ไว้แค่จังหวะที่อ่าเราต้องการหาตัวเล่น แต่ soul ต้องพอด้วยนะครับ อันนี้อย่าพลาดกดกันล่ะ แล้วก็เกณฑ์หนึ่งอีกตัวหนึ่งก็คือ อ่า ชื่อว่าอะไร โปโตบลัสดราก้อน เทคมันบอกว่าเมื่ออยู่นี้โจมตีหรือ boost ถ้าคุณอยู่ในสถานะพลังบุกชื่อใจ counter blast หนึ่งนำ rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบเข้าสู่ soul และเลือกการ์ดจากใน soul ของคุณหนึ่งใบนำใบนั้นกลับขึ้นมือ ก็คืออ่ะ ประมาณนี้ เมื่อมันตีตีหรือ boost ก็ เตะ rear ใบอื่น เข้า soul แล้วก็หยิบหนึ่งใบออกจาก soul นั่นเอง ก็คือไว้วนของออกจาก soul เผื่อกรณี over เข้าโดน soul charge ไปนั่นเอง อ่ะแล้วก็เกรดหนึ่งใบสุดท้ายที่ผมใส่ก็คือ Acrobat Presenter นั่นเอง อ่าตัวจาก เอส ดี เนาะเมื่ออยู่ในนี้ boost หรือโจมตี ถ้า vanguard ของคุณติดชื่อ Diabolos Violence Boost ก็คือชื่อต้องเป็นตัวนี้ ตัวนี้เลย ได้ชาร์จหนึ่งแต่ถ้าอยู่ในสถานะพลังบุกชื่อใจก็คือชาร์จหนึ่งเอาไว้เติม soul นั่นเอง เวลา soul ขาด แล้วก็มาดูกันที่ trigger กันเลยดีกว่า trigger ใบแรกเลยก็คือ Over Trigger กอมากิเอล เทคก็ over เนาะร้อยล้าน เมื่อ damage เมื่อ ได้เช็คได้ก็จะมีผลเพิ่มเติมก็คือ ใน turn คุณ vanguard ทั้งหมดของคุณได้รับ หนึ่งหมื่น กับคิจนจบ fight ก็คือสมมติถ้าเราเช็คได้ตั้งแต่ อ่ะสมมติเกณฑ์หนึ่งสมมติไอ้นี่เป็นหลายๆเนาะเกณฑ์หนึ่งโจมตี แล้วเราเช็คได้ over ก็ ร้อยล้านและจั่วหนึ่ง แล้วก็เทคเพิ่มเติมก็คือหนึ่งหมื่นกับคิ ก็จะได้ด้วย แล้วหลังจากนั้นสมมุติเราขึ้นเกรดสอง เกรดสองก็ยังได้อยู่นะหมื่นกับคิก็คืออยู่จนจบ fight ขึ้นสามก็ได้อยู่ persona อะไรก็ยังได้อยู่ ก็คือได้จนจบ fight เลยนั่นเองเผื่อคน ที่ไม่ get กับความสามารถของ over สีฟ้านะครับ อันนี้ แล้วก็ใส่เป็น คิ สี่ใบเอ่อคิแปดใบคิ คิ แปดใบนั่นเอง ไว้เร่ง damage เขาหน่อย อ่ะ แล้วผมจะใส่แปลกออกคนอื่นนิดนึง เพราะผมไม่ได้ถนัดอ่า front trigger เนาะผมจะถนัดเป็น draw ก็ draw เอาไว้ใส่อ่า ใส่ไว้เพื่อไว้เร่งมือเวลาแบบต้องการตัวเล่นเผื่อเช็ค ได้ draw เช็ค โจมตีเช็คได้ draw ก็หาตัวเล่นหามือมากันตอนตอนเจ็บ dam ก็เผื่อได้มือมากันเพิ่มอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่เป็นฮิวสี่ใบ อ๋อแล้วก็ trigger สามหน้านี้ติดชื่อเดียเดียโบลอสนะครับอ่าจาริตใช้ได้นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นและวิธีการ combo ของ deck นี้กันเลยดีกว่า ไป มาครับ เดี๋ยวเรามา ดูวิธีการเล่นและวิธีการ combo ของ Nation Dark State สาย boost กันดีกว่า ก็สับ deck ไปก่อน แล้วก็ เพื่อแสดงประสิทธิภาพสูงสุดของ deck นี้นะครับ ต้องขอเป็นสาธิตคนเริ่มก่อนนะครับอันนี้ โอเคสับไปก่อน จั่วการ์ดจาก deck ห้าใบ สองสามสี่ห้า โอ้ trigger เปลี่ยนสามไปเลยครับ เก็บ trigger ลงไป หนึ่ง สอง สามอ่ามือไม่พร้อมเล่นเลยโอเคไม่เป็นไร จะได้เรียวๆหน่อย สับ deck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  โอเค สักหน่อย โอเค เราเป็นฝ่ายเริ่มก่อน จากนั้นเธอเราจั่วการ์ดหนึ่งใบ โอ้ trigger มือแบบนี้ทิ้งนี่ไปเลยก็ได้ครับ ไหลไหลออกมา ชาร์จหนึ่ง แล้วผ่านเลย ก็ มืออย่างนี้เราอาจจะกันก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราต้องการอะไร แต่ตอนนี้ ขอตัดหัวกองไปก่อนแล้วกัน อ่ะ เช็คเฮือเกรดสาม เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ อ่า แย่อยู่นะครับแบบนี้ ทิ้งนี่ไปเลยก็ได้หนึ่งใบ แล้วก็ ride เป็นริชาร์ดจากนั้น text ริชาร์ดเข้า soul ไป จั่วการ์ดหนึ่งใบโอ้โห trigger โจมตีเลย หนึ่งหมื่น เช็คอ่ามาแล้ว อ่ะแล้วหลังจากนี้ก็ เราอาจจะกันก็ได้นะครับไม่ต้องปล่อยหมดเพราะถ้าเราไม่ได้โดนเขาแห่ก็ถ้าเขาเอา van บิดตัวเดียวเราก็ ปาหมื่นห้าวัด over ไปเลยนะครับอันนี้ อ่ะสมมติอ่ะไม่มีอะไรแต่แล้วก็เข้า turn เราจั่วการ์ดหนึ่งใบ อืมได้กุ้งมา นั้นก็ อ่าทิ้งนี้ไป ride เป็นนี่เลย อ่าบรูซ จากนั้น ขอกุ้งมาก็ได้ ชาร์จหนึ่งโอ้ อืมเราขาดตัวเล่นเฮ ก็ เราจะกดเทคกุ้งได้ก็แนะนำว่าให้ถือ พรีเซนเตอร์ไว้ด้วยนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยว soul มันจะไม่ถึงเอา ก็ในกรณีนี้ก็เรามีอยู่เราก็จ่าย soul สาม หนึ่งสองสาม จั่วการ์ดหนึ่งใบ โอ้เป็น พี จี จากนั้นเราก็ลงตัวนี้มาเลย จะลงไว้ต่อ boost ให้ กุ้งก็ได้ แต่ผมเอากุ้งไว้รับ trig ดีกว่าเผื่อเขาปล่อย van อ่ะ text ชาร์จหนึ่ง อ่าไม่มีอะไร โจมตีเลยยี่สิบเอ็ดสองได้ไอ้ยี่สิบเอ็ดใช่ยี่สิบเอ็ดสองได้ ก็อยู่ที่ว่าเขาจะกันไหมถ้าเขาไม่กันเขาก็ปล่อยโอเคก็เช็คคี คีให้ van พลังให้ข้างจากนั้นเช็คอ่าไม่มีอะไร ถ้าเขาตกอ่าเราก็ตีไปประมาณนี้แล้วจากนั้นก็เข้า turn เขาและ turn ride เกรดสามแรกของเขาเราก็ดูมือว่าตัวเล่นเราก็ค่อนข้างจะพร้อมอยู่แต่แค่เราไม่มี persona ride เฉยๆก็ปล่อยสักหนึ่ง dam เผื่อเจอ trig อ่าฮิว เพิ่มหมื่นให้ van จากนั้นอ่ะ van เขาตีอาจจะว่าสองได้ก็ได้ โอเคไม่มีอะไรแล้วก็เจ็บอีกหนึ่ง dam แล้วก็อาจจะกาพี่อ่ะกาไปก็ได้อีกใบหนึ่ง จากนั้นเข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ ไม่มีอะไร ก็ อ่า ขอสมมุติเป็นเป็น persona แล้วกันเนาะเพื่อจะได้เพิ่มความแรง อ่ะตอนนี้มือเราพร้อมแล้ว จาเลต แต่เราต้องการอีเดนอ่ะ persona ride ไป แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ เปล่า ขยับกุ้งลงมา คอ แล้วก็คอคอ เวลา step combo คู่กัน อยากให้วางมาโจลีนคู่กับอ่าเต่าอ่ะไว้ด้วยกัน เพราะมาโจลีนจะได้เตะอีกฝั่งหนึ่งโอเคเดี๋ยวสาธิตให้ดูเพื่อจะได้เห็นภาพ นับ soul ก่อนซิมีกี่ใบ ตอนนี้มีสี่ชาร์จสองชาร์จหกใช้ได้ อ่ะ จากนั้นกด text จาเลต counter blast soul blast เพิ่มพลังให้ โอ้โอ้กล่อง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  เพิ่มพลังให้ตัวเอง ตัวเองจะได้ตีออกสามสิบวันนี้ก็ตีออกสามสิบตีข้างละ อ่าเลนละสามสิบ อ่ะมันก็จะแรงหน่อย อ่ะทีนี้ตีเลย สิบแปด persona ยี่สิบแปดแล้วก็กดเทคเป็นสามแปดอ่ะไม่อยู่ในสถานะตีห้ามเสพ โอเค แล้วมาโจลินตี อ่า ยังไม่ต้อง boost นะครับ ไว้ boost หลังจากที่ลุกขึ้นมาแล้ว อ่ะ มาโจลิน text เตะ rear guard หนึ่งใบเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ชาร์จหนึ่งใบ ตัวมันก็จะได้หมื่น ก็จะเป็นสามสิบสาม จั่วได้อะไรนะโอ้ได้ persona ด้วย อ่ะ จากนั้น อ่ะ ตี เทคนี่เมื่อ van เป็น boost ชาร์จหนึ่งแล้วอยู่ในสถานะใช้หนึ่งโอ้ ชาร์จต้อง over ไม่เป็นไร แล้วก็ soul blast ห้าเราก็เดี๋ยวเราจะใช้เทคเต่าหยิบ over ออกมาเพราะตอนนี้เรามี persona อยู่แล้ว ก็ soul blast ห้าไปเลย นี่ประมาณนี้ แล้วแถวหน้าก็ลุก ประมาณนี้ แล้วก็เช็ค หนึ่งสอง draw trigger สามสิบสี่สิบเอ็ดให้ข้างนี้ไปเลย จะได้ตีข้างละสี่สิบจุดกันหนึ่งใบ โอ้ พี จี เยอะมาก อ่ะ ให้จาเลตโจมตีสี่สิบตีห้าสิบเหมือนเดิม แล้วจากนั้นมาโจลีนกับเต่าก็จะเป็นสี่สิบเอ็ดแล้วก็เทคเต่า counter blast หนึ่งเตะอันนี้เข้า soul ไป แล้วก็หยิบ over ออกมา ก็ combo พื้นฐาน มันก็จะเป็นประมาณนี้ และ turn ต่อไปเราก็หาตัวเล่น ออกมาเล่นต่อนั่นเอง ก็ เวลาเล่น deck นี้ต้องคำนวณ deck ดีๆนิดนึงนะครับ เพราะ deck มันจะค่อนข้างไปไว เพราะผมใส่ draw ด้วย แต่ถ้าเป็นใส่ front มันก็อาจจะช้ากว่านี้หน่อยหนึ่งใบ ประมาณนั้น โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป deck profile ของ Nation Dark State สาย Boost นั่นเองก็ list นี้เป็น list ที่ผมถนัด แล้วก็เป็นความความคิดเห็นส่วนตัวของผมเอง ก็ชอบไม่ชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ